อ่ะมื้อนี้มาเที่ยวป่ามาเบิ่ง วัด บ้านหนองสวรรค์ หนองอุทัยสวรรค์ว่าซั่นเบิ่งโบสถ์เบิ่งสิมเพิ่นโอ้งามตะการตา ศาลาเพิ่นก็เขาทาสวยดี เบิ่งหอระขอกระฆัง เพิ่นเฮ็ดดีๆเว้ย เป็นป่า เพิ่นนะ ผลิตภัณฑ์เพิ่นเฮ็ดไว้ มีงัวมีเจียน มีควาย เก็บเป็นอนุรักษ์ไว้ ให้เฮาต่อไปมันสิบ่เห็นดอก มันสิเบิดละ สวยงามดี งัวเทียมเจียนควายเทียมเจียน บ่ใครมี นี่ก็จะเป็นวัดป่าบ้านหนองสวรรค์ละคือ เป็นป่าเต็ม ถ้าย้อนแสงไหลก็บ่ใครเห็นกล้องก็บ่ดีนะแม่ใหญ่ มาเที่ยวมาเล่นเบิ่งมาส้มเบิ่ง เรียกแวะเข้ามามาเห็น อุดมสมบูรณ์ดี กว้างดี โบสถ์เพิ่นสิมเพิ่นหลังบักใหญ่ แล้วก็สะออนโอ้ ทายอยู่วัดเพิ่นอยู่ อยู่นำกันจักรูปนี่ผม โอ้หลายอยู่ตัวสัน โทษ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  ให้หน่อยตัวสัน เบิ่งหอฉัน พระครูวิจิตรปัญญาพร เป็นไม้ ที่เพิ่นเอามาเฮ็ด โอ้วันหน่อยๆ ไม้ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดมาทำ สวยงามนี่แหละเย็นดีแล้วเฮ็ดแบบนี้เนาะ เอิ้นว่าหอฉัน สวยงามดีงามตาดีครับคุณพ่อคุณแม่ เบิ่งวัดเพิ่นอุดมสมบูรณ์ทั้งอยู่ในป่า หอของหอกองหอระฆัง ศาลาหอฉันเพิ่นก็เฮ็ดดีมาตรฐานดี พระก็อยู่นำกันหลายรูปหลายองค์ มาเที่ยว เบิ่งแวะ นี่แหละหม่องนั่งพักเล่น เดี๋ยวเขาท่าสวยงาม นี่แล้วสะออนตะหอฉันเพิ่นนี่ละ ไม้ประดับประดา ลงแลกลงสีเขาก็เหลี่ยมก็งาม เย็นอากาศก็สิบ่ฮ้อน